สวัสดีครับอยู่ผมตูมตามกับ channel รีวิวพระนะครับวันนี้ผมมีพระสวยๆวัตถุประสงค์ดีๆมาเปิดแบ่งปันอีกเช่นเคยนะครับกับเหรียญรุ่นเจริญพรล่างเต็มองค์รุ่นแรกนะของหลวงปู่บุดดาปัญญาธโรวัดป่าใต้พัฒนารามอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วนะปัจจุบันหลวงปู่บุดดาท่านอายุหนึ่งร้อยสิบสองปีนะเป็นพระมหาเถระผู้เฒ่านะผู้อาวุโสสูงสุดนะของจังหวัดสระแก้วนะปัจจุบันท่านได้เลื่อนสมณศักดิ์นะเป็นพระราชาคณะชั้นราชที่พระราชมงคลวชิราธรนะครับหลวงปู่บุดดาเหรียญรุ่นนี้นะครับร่วมก่อสร้างนะเป็นเหรียญที่ระลึกนะฮะร่วมก่อสร้างศาลาการเปรียญวัดป่าใต้พัฒนารามนะครับจำนวนการจัดสร้างน้อยมากๆนะครับเพียงห้าสิบลังนะครับหรือ ห้าพัน เหรียญในโลกเท่านั้นนะสร้างน้อยนะครับและเป็นเหรียญพิมพ์นิยมนั่นก็คือพิมพ์เจริญพรล่างเหรียญไข่เจริญพรล่างเต็มองค์นะฮะซึ่งต้นฉบับก็คือหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะครับปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะเหรียญเจริญพรล่างเต็มองค์หลวงปู่ทิมนะครับถ้าเป็นของหลวงปู่ทิมนะราคาเช่าหาปัจจุบันหลักล้านครับนะนี่ของหลวงปู่บุดดานะครับผมคิดว่านะอนาคตมีราคาอย่างแน่นอนเนื่องจากพระสร้างน้อยนะครับและและเป็นการถอดพิมพ์นะฮะมาจากเจริญพรล่างนะปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะของหลวงปู่ทิมนะครับนะสวยงามมากๆนะครับรุ่นนี้นะครับนะ เดี๋ยวเรามาดูลักษณะขององค์พระกันสักหน่อยนะครับก็จะเป็นเหรียญรูปไข่นะครับด้านหน้านะฮะจะเป็นหลวงปู่บุดดานะครับพิมพ์เต็มองค์นะครับนั่งบนตั่งนะครับด้านล่างของหลวงปู่บุดดาก็มีคำว่าเจริญพรนะฮะแล้วก็มีคำว่าหลวงปู่บุดดาปัญญาธโรนั่นก็คือชื่อของท่านนะแล้วก็ฉายาของท่านนะฮะด้านข้างก็มีบอกอายุนะครับอายุหนึ่งร้อยสิบสองปีนะครับด้านข้างนะฝั่งทางซ้ายของเหรียญนะฮะก็จะมีบอกปีที่จัดสร้างนั่นคือปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตซูมให้ดูใบหน้าสวยๆของหลวงปู่บุดดาครับ โอ้โหนะลูกค้านี่คือ เหรียญมีชีวิตนะบอกได้เลยนะครับเหรียญสวยมากๆนะงานลงยาแบบพรีเมียมนะดูลูกค้าดูนะฮะแล้วงานคุยพื้นนะเป็นงานคุยพื้นที่เป็นคุยในเหรียญนะไม่ใช่งานที่แบบว่ากิ๊กก๊อกคุยในบล็อกนะนี่คืองานพรีเมียมนะตัวหนังสือหนังสือนี่สวยนะครับดูขอบลงขอบเหรียญนี่นะมีสองชั้นสองขอบเห็นไหมฮะนี่คือความสวยงามนะความใส่ใจของผู้ที่จัดสร้างนะฮะใครอยากจะร่วมบุญใหญ่นะฮะร่วมสร้างศาลาการเปรียญกับหลวงปู่บุดดาก็เชิญสั่งจองนะเช่าบูชาเหรียญรุ่นเจริญพรล่างเต็มองค์รุ่นแรกนี้ได้นะฮะรับรองว่าความสวยงามนะไม่ผิดหวังนะนะท่านที่ อาอยากจะร่วมบุญนะผมจะนะขึ้นรายละเอียดในการติดต่อเช่าบูชานะท่านดูได้เลยที่หน้าจอนะเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังของเหรียญกันหน่อยครับ ด้านหลังของเหรียญนะครับใจความหลักๆตรงกลางก็คือยันประจำตัวของหลวงปู่บุดดานั้นนั่นคือยันพระพุทธเมตตานะซึ่งชื่อเขาบ่งบอกอยู่แล้วนะโดดเด่นในทางเมตตามหานิยมค้าขายดีโชคลาภวาสนานะซึ่งยันตัวเนี้ยนะครับ พุทธคุณของยันตัวเนี้ยนะครอบจักรวาลนะไม่ว่าจะเด่นทางเรื่องแคล้วคลาดคงกระพันชาตรีนะทั้งยังขับไล่สิ่งไม่ดีนะปกป้องเราจากคุณไสยมนต์ดำภูตผีปีศาจมิกล้าเข้าใกล้อีกแล้วทั้งยังเป็นเสน่ห์เมตตามหานิยมอีกด้วยนะครับนะด้านบนนะครับขององค์ยันนะก็มีคำว่าที่ระลึกสร้างศาลาการประเรียนนะฮะด้านล่างก็บอกชื่อนะก็คือชื่อวัดวัดป่าใต้พัฒนารามนะจังหวัดสระแก้วนะครับของหลวงปู่บุดดานะครับหลวงปู่บุดดาท่านเป็นพระมหาเถระผู้เฒ่านะปัจจุบันท่านอายุหนึ่งร้อยสิบสองปีนะครับนะนี่คือรูปแบบสวยงามของเหรียญนะครับใครอยากจะติดต่อเช่าบูชานะผมจะแจ้งรายละเอียดในการติดต่อเช่าบูชานะครับไว้ที่หน้าจอนะครับเดี๋ยวผมจะแจ้งราคาแบ่งปันเช่าบูชานะครับนะเปิดแบ่งปันเพียงลุ้นละสามร้อยบาทนะครับใครเอาหนึ่งลุ้นมีค่าส่งห้าสิบบาทใครเอาสองลุ้นมีค่าส่งห้าสิบบาทใครเอาสามลุ้นเก้าร้อยบาทพร้อมโอนเงินผมจัดส่งฟรีใครไม่สะดวกโอนเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ครับนะเก็บเงินปลายทางก็มีค่าส่งเจ็ดสิบบาทนะหลังจากผมลงคลิปนี้ไปในทาง YouTube ผมคิดว่ายอดจองไม่เกินยี่สิบสี่ชั่วโมงเต็มอย่างแน่นอนเนื่องจากพระสวยสร้างน้อยวัตถุประสงค์ดีนะครับนะและเมื่อเช้าผมโพสต์รูปไปตอนนี้มีคนติดต่อเข้ามาสั่งจองเยอะมากนะเหลือยอดจองเพียงประมาณหกสิบรุ่นแล้วตอนนี้นะฮะท่านที่ดูอยู่ตอนนี้นะต้องรีบติดต่อด่วนเลยนะเนื่องจากว่าพระรุ่นนี้นะครับเป็นพระที่ จะบอกว่าเป็นพระหลักของหลวงปู่บุดดาเลยก็ก็ก็ถูกต้องนะครับและรุ่นนี้นะครับปลุกเสกมาแล้วหนึ่งวาระนะครับและเขาจะปลุกเสกวาระที่สองนะฮะในวันอาทิตย์นี้นะครับวันอาทิตย์ที่สิบเก้ามิถุนายนนะอีกหนึ่งวันนะอีกสองวันนั่นแหละหนึ่งถึงสองวันนะพระก็จะปลุกเสกนะครับจองวันนี้พรุ่งนี้ปลุกเสกนะโอ้โหจองกันแบบ ด่วนจีเลยนะครับนะไม่ต้องรอนานนะจองพระกับตูมตามรีวิวพระท่านไม่ต้องเสียลมไม่ต้องรอนานนะครับนะปลุกเสกวันอาทิตย์นี้นะฮะอีกสองวันเท่านั้นเองนะถ้าผ่านคืนนี้ไปนะหลังจากผมลงคลิปไปก็จะประมาณเที่ยงคืนนะฮะหลังจากเที่ยงคืนไปก็เป็นวันใหม่แล้วถูกไหมฮะเป็นวันที่สิบแปดแล้วก็จะเหลือกำหนดระยะเวลาปลุกเสกเพียงหนึ่งวันถูกต้องไหมฮะจองหนึ่งวันปลุกเสกทันทีเอาท่านคิดดูว่ารวดเร็วทันใจนะครับนะใครอยากจะร่วมติดต่อเช่าบูชานะครับร่วมบุญใหญ่นะกับพระมหาเถระผู้เฒ่าของจังหวัดสระแก้วนะผู้มากล้นด้วยเมตตาบารมีนะฮะหลวงปู่บุดดาปัญญาธโร ร่วมสร้างศาลาการประเรียนนะก็ติดต่อมาได้นะครับผมจะแจ้งนะครับรายละเอียดในการติดต่อเช่าบูชาไว้ที่หน้าจอนะท่านคิดว่าถ้าเป็น อ่า ของหลวงปู่ทิมเนี่ยท่านสามารถเช่าได้ไหมสามร้อยผมผมถามเลยนะฮะ ถ้าเป็นของหลวงปู่ทิมนะครับนะองค์ที่อยู่ตรงหน้าท่านนี้นะครับนะองค์ละล้านนะครับนี่นี่คือหลวงปู่บุดดารุ่นแรกนะเจริญพรล่างนะองค์ละสามร้อยบาทนะท่านคิดดูให้ดีนะผมว่าพระรุ่นนี้เก็บกันได้ยาวๆเลยนะผมก็จะเก็บเหมือนกันนะครับเพราะว่าพระสร้างน้อยขนาดนี้นะครับนะนะแล้วพระอย่างเงี้ยมีอนาคตแน่นอนผมกล้าฟันธงได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาชมใบรายการกันสักหน่อยนะครับในหนึ่งลังนั้นนะครับเขาการันตีนะครับเนื้อเงินในลังสองเหรียญนะครับนะโดยรายการที่ สิบสองจุดหนึ่ง นะก็คือเนื้อเงินลงยาน้ำเงินลงยาจีวรเหลืองนะสร้างแค่ ห้าสิบเหรียญนะครับรายการที่ สิบสองจุดสอง นะฮะก็คือเนื้อเงินลงยาเขียวจีวรเหลืองครับ สิบสองจุดสาม เนื้อนวะหน้ากากชุบทองต่อเก้ารอบ สิบสองจุดสี่ เนื้อนวะต่อเก้ารอบ สิบสองจุดห้า เนื้อ สองเค สิบสองจุดหก เนื้อแบล็คโรเดียมพื้นดำองค์เงิน สิบสองจุดเจ็ด เนื้อกระไหลทองนะ สิบสองจุดแปด เนื้อกระไหลเงินนะ สิบสองจุดเก้า เนื้ออาปาก้าลงยาธงชาติลงยาจีวรเหลือง สิบสองจุดสิบ เนื้ออาปาก้าลงยาพื้นส้ม ลงยาจีวรเหลือง สิบสองจุดสิบเอ็ด เนื้ออาปาก้า สิบสองจุดสิบสอง เนื้ออาปาก้าซาติน สิบสองจุดสิบสาม เนื้ออาปาก้าซาตินลงยาจีวร สิบสองจุดสิบสี่ เนื้ออะเนื้อชนวนลงยาพื้นเขียวลงยาจีวร สิบสองจุดสิบห้า เนื้อชนวนลงยาจีวร สิบสองจุดสิบหก เนื้อชนวนลงยาพื้นเขียวหน้ากากเงินลงยาจีวร สิบสองจุดสิบเจ็ด เนื้อสัตตะโลหะลงยาพื้นฟ้าลงยาจีวรเหลือง สิบสองจุดสิบแปด เนื้อสัตตะโลหะ สิบสองจุดสิบเก้า เนื้อสัตตะโลหะหน้ากากเงินลงยาจีวร สิบสองจุดสอง อ่า สิบสองจุดยี่สิบ เนื้อสัตตะโลหะลงยาพื้นแดงลงยาจีวร สิบสองจุดยี่สิบเอ็ด เนื้อทองทิพย์ลงยาจีวร สิบสองจุดยี่สิบสอง เนื้อทองทิพย์หน้ากากเงินลงยาจีวร สิบสองจุดยี่สิบสาม เนื้อทองทิพย์ซาตินลงยาจีวร สิบสองจุดยี่สิบสี่ เนื้อปอกลูกปืนผิวรุ้ง สิบสองจุดยี่สิบห้า เนื้อปอกลูกปืนผิวรุ้งหน้ากากทองทิพย์ สิบสองจุดยี่สิบหก เนื้อปอกลูกปืนผิวรุ้งหน้ากากเงินลงยาจีวร สิบสองจุดยี่สิบเจ็ด เนื้อทองแดงผิวไฟหน้ากากเงินลงยาจีวร สิบ สองจุดยี่สิบแปด เนื้อทองแดงผิวไฟหน้ากากทองทิพย์ สิบสองจุดยี่สิบเก้า เนื้อทองแดงมันปูหน้ากากเงินลงยาจีวร สิบสองจุดสามสิบ ฮะเอารายการสุดท้ายเนื้อทองแดงมันปูหน้ากากทองทิพย์นะฮะก็รายการก็จะมีตามนี้เลยนะที่ผมไล่มานะฮะใครที่ไม่ชอบเหรียญเบาๆท่านสบายใจได้เลยเพราะว่าในนี้นะครับไม่มีเนื้อปีกเครื่องบินอย่างแน่นอนนะครับนะผมคิดว่าหลังจากลงคลิปนี้ไปนะครับไม่เกินยี่สิบสี่ชั่วโมงยอดจองเต็มอย่างแน่นอนนะครับนะเขาปลุกเสกพร้อมกันนะในวันอาทิตย์นี้ก็จะมีพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ของหลวงพ่อเสน่ห์ก็ปลุกเสกนะที่วัดพันศรีนะหนึ่งรุ่นนะครับแล้วก็ที่วัดป่าใต้ของหลวงปู่บุดาก็มีปลุกเสกรุ่นเจริญพรล่างเต็มองค์ของหลวงปู่บุดานะวันอาทิตย์นี้มีปลุกเสกสองรุ่นนะครับนะส่วนใครที่นะ สั่งจองทั้งสองรุ่นนะสามารถ ให้จัดส่งพร้อมกันได้นะครับจะได้เสียค่าส่งแค่ครั้งเดียวเนาะใครที่จองหลวงปู่บุดาหนึ่งรุ่นนะครับหลวงปู่หลวงพ่อเสน่ห์หนึ่งรุ่นหนึ่งองค์อย่างเงี้ยนะฮะท่านก็บอกผมว่าอ่าขอ ขอจัดส่งพร้อมกันได้ไหมนะผมบอกว่าได้แน่นอนอยู่แล้วนะครับจัดส่งพร้อมกันได้นะท่านเพียงแต่ว่าท่านก็รอสักนิดนึงนะส่วนการจัดส่งอาจจะไม่เท่ากันนะครับเขาจัดส่งให้ผมแน่นอนนะครับในวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนนะส่วน เรื่องที่ว่าพระจะมาถึงในวันไหนนั้น อาจจะไล่เลี่ยกันไม่เกินวันสองวันผมคิดว่าไม่เกิน ยี่สิบสาม มิถุนายนนะน่าจะได้พร้อมส่งให้ลูกค้าทุกคนทุกท่านนะทั้งสองรุ่นเลยทั้งพระสมเด็จหลวงพ่อเสน่ห์และเจริญพรล่างหลวงปู่บุดดาครับโอเคนะครับผมจะแจ้งรายละเอียดในการติดต่อเช่าบูชาไว้ที่หน้าจอเนาะใครอยากจะร่วมบุญใหญ่ก็ติดต่อเข้ามานะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้ตูมตามกับ Channel รีวิวพระต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับกับเหรียญเจริญพรล่างเต็มองค์รุ่นแรกนะหลวงปู่บุดดาปัญญาธโรอายุหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปีสำหรับวันนี้สวัสดีครับ